สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพอกันคือเก่าพี่น้องกับบ่าวมืด Channel นะครับผมนะครับบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่านะครับเนาะนะครับ นี่พี่น้องเอาจะมาปิ้งปลานะครับนี่เมนูเฮ้ามื้อนี้ กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับกินอยู่ให้อยู่หน้าครับผมนะครับเดี๋ยวบ่าวมืดสิปิ้งปลาพี่น้อง นะครับไปไปเฮ็ดไม้ปิ้งก่อนพี่น้องตามบ่าวมืดมาพี่น้องนี่พี่น้องใบปิ้งเขานะครับเอาไม้สัมไพเอาพี่น้องตัดเอานะครับเนาะ นะครับนี่ ไม้ปิ้งปลาดุกพี่น้อง สไตล์บ่าวมืดคือเก่าพี่น้องบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าเนาะครับเนาะพวกนี้ นี่ดังไฟเรียบร้อยพี่น้องนะครับใส่ถ่านไว้เนาะครับเนาะ นะครับใส่ถ่านไว้เอาเคียงตั้งไว้เรียบร้อยครับ ไฟกำลังได้ทีครับผม บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่านะครับ ยังท่านได้เกี่ยวเข่าพี่น้องนะครับมีแต่ อันนั้นพี่น้องมีแต่เข่าอย่างเพิ่นว่า เขางั้นเขางั้น <laughs> นะครับ ดังไฟเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเอ่อไปมักปลาซะก่อนนะครับเนาะนะครับ นะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องนะครับเพราะว่า บรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศอยู่ตรงหน้าพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวเนาะครับเนาะ นะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้องเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ว่าบ่าวมืดมีแต่ข้าวอันนั้นพี่น้องมีแต่ข้าวเพิ่นข้าวงันเนาะครับเนาะ นะครับขอดอบ่มีพี่น้องนะครับ นะครับ เดี๋ยวสิ ปิ้งปลาพี่น้องเดี๋ยวสิตำ กาบกล้วยพี่น้องนะครับกาบกล้วยเนาะครับเนาะนะครับกินกับปลาพี่น้องนะครับปลาดุกเนาะครับเนาะนะครับ หอมปลาพี่น้องนะครับผม พี่น้องตำกาบกล้วยนะครับ ตำกาบกล้วยสิไปเอามุดเอ่อ สิไปเอามดแดงก่อนพี่น้องนะครับมดส้มนะครับเนาะใส่มันส้มๆพี่น้องนะครับจวดพี่น้องนะครับ พี่น้อง ส้ม ไปได้ไม่ได้ อืม ผักพี่น้องเบิกกระถินผักกระถินครับ ผักกระถิน สุดยอดพี่น้องนี่ปลา นะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวมืดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับเนาะคลิปหน้าพอกับในนะครับเนาะ นะครับก่อนจากกันไปมื้อนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวมืดน้ำพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นความกำลังใจให้บ่าวมืดให้คลิปต่อไปนะครับเนาะพี่น้องนะครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ